สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Review Mod กับผมกันได้ซึ่งพวกคุณเช่นเคยนะครับนะก็ห่างหายกันไปนานนะฮะก็มาบ้างไม่มาบ้างนะครับนะแล้วแต่ความว่างนะเพราะช่วงนี้ทำงานแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า Inventory Pet นั่นเองนะครับนะเพจเป็ดเออช่างมันเถอะจะอ่านอะไรก็ช่างมันนะครับกาบนะครับ <laughs> Inventory เป็ดแล้วกันโอเคนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะในชุดแต่งงานเช่นเคยนะสำหรับที่ใครที่ดู Minecraft The Sims ก็จะเห็นว่าผมแต่งงานกันแล้วนะครับนะ คู่จิ้นในเกมนะครับผมโอเคมาดูกันดีกว่าว่า mod นี้มีอะไรบ้างนะครับผมเฮ้ยบนนั้นมันอะไรวะนะทำไมมันเป็นเมฆอะไรสักอย่าง โอเคมาดูอันแรกนะครับอันแรกคือวัวนั่นเองนะครับนะเป็นวัวในอีกช่อง Inventory เราต้องเอามาใส่ในเก้าช่องนี้นะครับใส่เข้าไปอันนี้อันนี้อันนี้ของที่เตรียม <laughs> ตอนเตรียมแมปโอเคแล้วก็มาใส่ในช่องนี้นะครับนะแล้วก็ต้องถือข้าวไว้ด้วยเพราะมันชอบกินข้าวนั่นเองนะครับนะเราก็สามารถเอาอ่าเนี่ยถังมาวางไว้นะครับเพื่อเราจะได้นมฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่ามันทำอะไรได้นะครับนะลองอ่านดูก่อนเลยมันสามารถที่จะช่วยอ่าเป็น negative effect ก็คือลบผลกระทบนะครับของอ่าพวกความเป็นพิษหรืออะไรอย่างนี้เราจะมาทดสอบกับ Witch นั่นเองนะครับผมนะเข้าประตูไปเลยนะครับนะไม่มีทางหนีนะครับ ใจวิทแบบลุมทำร้าย ลองดู อย่า มองหน้าทำไม What ทำตัวเองเป็นพิษทำไมอะ อะไรล่ะมือเปล่าก็สู้ได้อะยังไงล่ะฮะ อะอะอะ นะครับเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้นะเพราะเราถือน้องวัวนะครับนะ เราจะไม่ติดพิษนั่นเองนะครับผม มาสำหรับตัวต่อไปเอ้ยลืมไปเลยครับยังไงไงเดี๋ยวมีน้องถามอีกนะครับว่าครับยังไงนะครับโอเค กดดูเลยครับครับตามนี้เลยครับผมนะ ตามที่เห็นเลยนะครับนะ โคนะครับแล้วก็ไอรอนแล้วก็นี่เลยตามนี้โอเคต่อไปนะครับเป็นน้องแกะนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับถือไว้นะฮะ แล้วก็อ่าเป็นชอบกินข้าวนั่นเองนะฮะน้อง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 แกะนะครับผมสำหรับน้องแกะเนี่ยครับสามารถทำให้เราตกอย่างช้าๆนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังให้อ่าวูเราด้วยก็คือขนแกะนั่นเองอ่ะลองไปดูเลยว่าตกช้ายังไงนะครับจะเจ็บหรือเปล่านะ ไม่เจ็บเห็นปะ ช่วยได้เยอะนะครับนะสำหรับ mod นี้ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์กันเลยทีเดียวนะครับต่อมามาดูน้องหมูนะครับน้องหมูต้องถือแครอทไว้นะครับเพราะเขาชอบกินแครอทนะครับผมนะนี่เลยน้องหมูเดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับนะ น้องหมูจะให้อ่า ทำให้เราสามารถกินอาหารที่แบบดิบๆได้นะครับนะเราจะไม่ติดพิษนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้ pork chop เราด้วยก็คือเนื้อหมูนั่นเองนะครับเราต้องรออีกสักพักหนึ่งนะฮะรอให้เราหิวก่อนนะครับผม ต่อมาเป็นน้องไก่นะครับน้องไก่ก็ทำให้เรา speed นั่นเองนะครับโหทำให้เราวิ่งเร็วนั่นเองแล้วก็ยังให้ไข่แก่เราอีกด้วยเราต้องถือนี่ไว้ครับ seed นะครับถือไว้ อ่ะเห็นไหมวิ่งเร็วมากนะครับรวดเร็วมากทันใจด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะครับผม นะมาดูกันว่าน้องหมูกับน้องไก่ครับยังไงนะครับตามนี้เลยนะครับน้องไก่ใช้ขนนกนะครับนะตามนี้ นะครับเรียงตามนี้เลย ค่อนข้างคุ้มนะฮะสำหรับพวกอ่า mod นี้นั่นเองนะครับมันค่อนข้างจะใช้ได้เลยใช้ได้อยู่นะครับผมมาดูหมูครับหมูก็ตามนี้เลยนะครับตามที่เห็นเลยนะครับ อ่าแกะดูไปยังแกะดูไปแล้วเนาะยังนี่หว่าอ่ะแกะก็ตามนี้ครับต่อไปเป็นปลาหมึกนั่นเอง นะครับ Inventory ปลาหมึกได้เลยนะครับไปลองดูนะครับต้องถือปลานั่นเองปลาหมึกชอบกินปลานะครับสำหรับปลาหมึกนะทำให้เราแบบว่าเดินในน้ำได้เร็วขึ้นมากนะครับเนี่ยนะสามารถวิ่งในน้ำได้เลยแล้วก็ยังหายใจได้นานขึ้นด้วยนะครับ ว่ายน้ำเร็วขึ้นมากนะครับตามนั้นเลย นะครับ สำหรับปลาหมึกนี้ครับยังไงน่ะเหรอครับยังไงก็กดไปดูครับตามนี้เลยครับผม ใช้ lapis nugget นะครับผมแล้วก็ปลา แล้วก็ diamond แล้วก็ gold ingot นั่นเอง ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย ต่อไปเป็นแมว แมวนี่แหลมมากนะครับแมวทำให้ creeper กลัวเรานะฮะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูวิป creeper นะอยู่ตรงไหนแล้ว นะ creeper นี่แบบจะหนีเลยครับ กลัวเรามากนะฮะเดี๋ยวเราลองเสกมาดูเลย โอเคตอนนี้ผมได้น้อง creeper มาแล้วนะครับนะฟาบ วิ่งหนีอย่างเร็ว คือเขากลัวแมวมาก เขาเขาเป็นโรคกลัวแมวไงครับนะไม่ได้เลยนะฮะสำหรับเราถืออันนี้นี่ creeper นี่ไม่มีทางมาใกล้เรานะไม่มีทางระเบิดใส่เราอย่างแน่นอนนะครับนะถือว่ามีประโยชน์เนาะใช้ได้เลยนะครับ mod นี้ นะ ถ้าเราอยากได้หลายอย่างเราก็ทำหลายๆอย่างนะครับมันจะจำกัดตรงที่เราต้องถือหรือเปล่านะต้องอยู่ในเก้าช่องนี้นะครับนะรู้สึกว่าจะอย่างนั้นนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ เก็บกลับไปนะครับอ่ะเก็บพวกหมูเก็บพวกนี้ไปแล้วครับ review เรียบร้อยแล้วต่อมาเป็นอ่าแก๊สเป็ดนะครับนะแก๊สเป็ดขออ่านเป็ดแล้วกันนะตลกดีนะครับเป็ดเป็ดนะครับสำหรับแก๊สเป็ดนี่เราสามารถยิงไฟได้โดยการกดคลิกขวา บัมตูมเป็นไงล่ะ โหดร้ายทารุณมากถือว่าเป็นการโจมตีแบบว่าโหดร้ายทารุณอยู่นะครับ มาวิทวิทฆ่าวิทหน่อยดิ บุ้ม บุ้มตายไหมล่ะ ตายยังตายแล้วนะครับโอ้โหโหดร้าย <laughs> ไม่ได้โหดร้ายธรรมดานะ ทำให้แมปเราพังด้วยนะครับนะโอเคไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับนะ อย่าลืมนะแค่นี้มันยังไม่หมดนะผมจะอ่าแบ่งเป็นสอง part แล้วกันเดี๋ยวถือไก่ไว้นะวิ่งเร็วดีเห็นไหมมันก็จะให้วัวเราเห็นป่ะหมูก็จะให้เนื้อ pork chop นั่นเองนะครับก็จะได้เนื้อหมูมาแต่ตอนนี้ผมเก็บเนื้อหมูไว้แล้วนะครับนะเดี๋ยวรอหิวก่อนโอเคลืมเลย game mode ทำไมนะครับในเมื่อ creeper ไม่มาทำเราแล้วนะฮะแล้วเราก็จะไม่ยอมให้มันมืดด้วยนะครับ ต่อไปเป็นน้องแมงมุมน้องแมงมุมไปไหนเอาออกมาก่อนจิ๊บปุ๊บ นี่น้องแมงมุม นะครับน้องแมงมุมก็จะทำให้เรากระโดดสูงนั่นเองนะครับผม อ่ะน้องแมงมุมกินเนื้อเนื้อดิบเนื้อสุกเนื้อดิบนะครับ น้องแมงมุมจะทำให้เรากระโดดสูงนะครับผมนอกจากนี้ยังทำให้เราสามารถไต่กำแพงได้นั่นเอง ลองดูสิ เห็นปะ อ่ะไปลองไต่ตรงนั้นดูนะครับนะ เราสามารถไต่ได้นะครับ ไต่ได้ไม่พอกระโดดสูงด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่ง นะว่าไต่ยังไง ตามนี้เลยนะครับ สามารถเป็นตัวไต่กำแพงได้นี่ยังโหดนะครับกระโดดก็สูงด้วยแต่ตกลงมาก็เจ็บเบาๆนะครับ เจ็บเบาๆนะถ้าใช้กับอันแกะน่าจะพอจะโอเคหน่อยนะครับโอเคเก็บน้องแมงมุมไปนะครับ อ่ะน้องแมงมุมคราฟยังไงเนี่ยผมเกือบลืมอีกแล้ว น้องแมงมุมคราฟไปตามนี้เลยนะครับโอ้โหหลายอย่างมากนะครับนะ นะตามนี้เลยนะครับผม ไม่ยากนะฮะ เหมือนจะคราฟไม่ว่าไม่ยากมากถ้ามีทองมีเพชรนะครับส่วนน้องแมวนี่ครับอย่างนี้ครับผม นะตามนั้นเลยนะครับมีน้องอะไรอีกที่เราไม่ได้บอก อ๋อน้องแก๊สนะยังไม่ได้บอกเลย โอเคชอบลืมบอกว่าครับยังไงนะครับโอเคน้องแก๊สครับตามนี้ครับผม นี่เลย นะครับน้องแก๊สกินอันนี้นะครับ ไอของที่อยู่คู่กันในกล่องนะครับมันจะกินตามนั้นเลยนะครับผมต่อไปเป็นตัว golem golem กินเหล็กนะครับผม อ่ะเก็บอะไรดี <laughs> อย่าอย่าอย่าเก็บน้องแมวเกือบโดนระเบิดใส่แล้วเป็นไงล่ะโอเคนะครับ น้อง golem นี่เขากินเหล็กนะครับนะเราสามารถที่จะอ่าเพิ่มป้องกันนั่นเองกดคลิกขวาปุ๊บเห็นปะ จะเป็นเกราะป้องกันนะครับผมเดี๋ยวเราเอาน้องแมวเก็บไปนะฮะจะโดน creeper ระเบิดตุ้มดูนะครับ นี่แน่ฉันมีเกราะป้องกัน ฮ่าเห็นไหมเลือดไม่ลดเลยนะครับโอ้โห golem นี่ถือว่าพอใช้ได้เลยใช้ได้อยู่นะครับไปดูว่า golem craft ยังไงนะครับผม golem ก็ตามนี้เลยนะครับนะใช้ iron นั่นเอง ingot นะฮะแล้วก็ตรงกลางตามนี้นะครับผมโอเคปิดโหมด เอาแมวมาถือไว้นะฮะการ การโดนตุ้มนะครับผมเก็บ golem ปึ๊บปึ๊บ ต่อไปเป็นมนุษย์หิมะนั่นเองนะครับโอเคเปลี่ยนมุมมอง มนุษย์หิมะนะครับกิน ฟักทองนั่นเองมนุษย์หิมะทำอะไรได้นะครับก็จะให้ snowball แก่เรานะฮะแล้วก็ knockback นั่นเอง knockback นี่รู้สึกว่าจะตีแล้วถอยหลังเนาะ ตีแล้วกระเด็นไปไกลนั่นเองนะครับนะเห็นปะเขาจะกระเด็นไปไกลนะถ้าเราตีปักปัก ก็อาจจะมีประโยชน์เวลาโดนลุมนะฮะแบบมันก็จะกระเด็นไปไกลนั่นเองนะครับนะ สำหรับตัวนี้นั่นเอง นะ snowball ไม่รู้จะให้มาทำไมนะครับ ไปตัวต่อไปเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนะ เป็น อ่ะลืมอีกแล้วครับยังไง ครับตามนี้นะครับนะสำหรับ snowball นะครับนะตามนี้เลย ต่อไป Ender Ender ช่วยอะไรเหรอ Ender สามารถ teleport ได้นั่นเองเดี๋ยว teleport ให้ดูเลย งององอ What the fuck เสียงอะไรอะตกใจแป๊บ ไปครับ รวดเร็วมากฟาบฟาบ ไม่ต้องเดินนะฮะไม่ต้องเดินไกล นะครับ โอเคแหม่ใช้ไม่กี่ทีนี้ใกล้จะพังเลยนะครับนะก็อย่าใช้มากแล้วกันนะครับนะมีเสียนะครับมีพังมีเสียนะครับ ส่วนอะไรที่เขากินนะครับก็ต้องเป็น obsidian ใช่ไหม อ่า obsidian in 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 nugget นั่นเองนะครับนะที่เขากินนะครับผม นะก็ต้องถือไว้นะให้เขากิน แล้วก็กดตัว G ดูนะครับดูไม่ได้เดี๋ยวเราออกมาจากตรงนี้ปุ๊บ อ่ะกดตัว G ดูซิ เป็นยังไงเอ่ยอ่าครับตามนี้นั่นเองนะครับผม นะไม่ยาก Obsidian Ingot ครับยังไงล่ะครับตามนี้ครับผมเอา Obsidian มาแล้วก็ครับได้เลย นะแจ๊ต่อไปเป็น Creeper นั่นเองนะครับนะเป็น Creeper เป็ดนะครับ <laughs> Creeper เป็ดนะครับนะกิน gunpowder นั่นเองทำอะไรได้ล่ะ Creeper เป็ด นะครับสามารถระเบิดนะครับแล้วก็มีภูมิต้านทานต่อแรงระเบิดนั่นเองนะครับครับตามนี้เลยนะครับโอ้โหดูทำยากนะเนี่ยต้องใช้ Emerald ด้วยนะครับนะ ตามนี้เลยครับผมเราสามารถที่จะไปทำลายศัตรูโดยการคลิกขวานั่นเอง คลิกขวาบามเรียบร้อย บาม What the fuck บัม บัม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 โอ้โหเป็นมนุษย์ระเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็นบักกัน Creeper นั่นเองนะครับ สามารถระเบิดตู้มเห็นไหมระเบิดทำไมครับ <laughs> นะสามารถระเบิดได้ทุกอย่างที่ต้องการนั่นเองนะครับผม กดตัว G ดูไปเลยนะครับว่าครับนะก็ตามนี้นะครับนะก็ทำได้ประมาณนี้นะสำหรับ Creeper ค่อนข้างที่จะโหดกันเลยทีเดียวโอ้ใช้ครั้งหนึ่งเหลือ gunpowder จะลดนะครับนะ ก็อาจจะต้อง จำกัดนิดนึงนะครับสำหรับ gunpowder อ่า fire resistant นะครับอ่าป้องกันไฟนะสามารถ walk in lava ได้นั่นเอง นี่อ้าวไหนอะ ไหนว่า walk in lava ได้ไงครับ แต่ว่าเขาป้องกันไฟนะ ต้องกดอะไรหรือเปล่า ฮะ ไม่เห็นต้องกดอะไรเลยอะโอเคที่จริงมัน walk in lava ได้นะครับผมนะ เขินอีกแล้วนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะ ป้องกันไฟได้นั่นเองเนี่ยเห็นไหมผมโดนไฟไหม้ยังไม่เป็นไรเลยนะครับ นะก็กินอันนี้นะครับ Nether Quartz นะครับผมนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าครับก็ตามนี้เลยนะครับผม ไม่มีอะไรยากมากนะใกล้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหรอไฟดับก่อนไม่ได้เลยโอเคต่อไปเป็น Wither เป็ดนะครับ Wither เป็ดก็กิน Soul Sand นั่นเอง นะครับ Wither เป็ดทำอะไรได้ สามารถขโมยพลังชีวิตนั่นเหรอนะแล้วก็ป้องกันต่อ Wither นั่นเองนะครับขโมยพลังชีวิตยังไงนะอยากรู้จังเลย นะครับตอนนี้เลือดไม่เต็มอยู่ด้วยนะครับเราไปตีน้องแกะดูนะครับ เออ ไง ได้พลังชีวิตหรือเปล่า แน่ได้จริงด้วยนะครับ นะเขาดูดพลังชีวิตให้เรานะครับ เห็นไหมเลือดผมขึ้นเลยเห็นไหมใช้ได้เลยใช้ได้อยู่นะครับนะสำหรับ Wither นะครับผมครับยังไงตามนี้เลย นะ ใช้โคโอ้ต้องใช้ Nether Star ด้วยนะครับนะไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับโอเคตามนั้นเลย ต่อไป ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยต่อไปเป็นน้องกล่อง น้องกล่องนะครับน้องกล่องน่าจะกินไม้นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับน้องกล่องก็สามารถที่จะคลิกขวาเปิด กล่องได้นะครับนะ เป็นกล่องที่แบบพกติดตัวไงครับ สบายใจเฉิมนะครับใช้ได้เลยใช้ได้อยู่นะครับนะแล้วก็สามารถที่จะเก็บของได้เยอะมากนะไม่ของเต็มเลยกันทีเดียวต่อไปเป็นน้องเตียงนอน น้องเตียงนอนนะฮะอันสุดท้ายของ part นี้นะครับแล้ว part หน้าเราจะมาต่อกันอีกสิบหกตัวนั่นเองนะครับนะซึ่ง mod นี้นี่โอ้โห ตัวพวกนี้นี่เยอะมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าอันนี้ครับยังไงนะครับครับตามนี้เลยนะครับผมใช้ wood plank นะครับแล้วก็นี่เลยตรงกลาง นะครับสำหรับตัวสุดท้ายก่อนที่จะมาต่อกันใน part หน้านะครับเป็นการรีวิว mod สอง part นั่นเองนะครับนะเพราะมันมีหลายตัวมากนะครับเป็นน้องที่นอนนะครับน้องที่นอนเขาจะกินนี่เลยครับนะกินวูนะครับกินอ่า เป็นขนแกะนั่นเองนะครับสามารถทำอะไรได้กดคลิกขวาเพื่อ sleep ไง ลองดูนะครับผม time set ไปเลยหมื่นเท่าไหร่นะตอนกลางคืน หมื่นเจ็ดพัน โอเค หมื่นเจ็ดพัน ครับผม โอเคมันตอนคืนพอดีเลยหุยเดี๋ยวซอมบี้มานอนแป๊บ เรื่องเร็วทันใจนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราลาจากกันไปเท่านี้ก่อนนะครับนะขอบคุณที่ติดตามชมมากนะครับถ้าชอบ mod นี้ก็แชร์กันออกไปนะทุกคนจะได้มีความรู้เกี่ยวกับ mod นี้แล้วก็ใครสนใจก็มีลิงก์โหลดใต้ description นะครับและ mod นี้เป็นของ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับผมทุก mod ที่ผมรีวิว หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ มีลิงก์ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น shader หรือว่า texture pack นะครับจัดไปอย่าลืมดูใต้ description ด้วยนะครับก่อนที่จะคอมเมนต์ขอบคุณมากนะครับเจอกันเย้
แม้ผมก็รู้ว่าน้องๆนะครับอยากดูคลิปต่อไปนะครับยังไงก็รอกันนิดนึงนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าติดใจก็ Subscribe และก็อย่าลืมนะครับแนะนำผมให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยส่วนใครอยากดูคลิปอื่นๆหรือคลิปต่อไปคลิกตามนี้เลยครับ เย้